สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเก็บหอยตลับกันที่จังหวัดอิบารากินะคะ ซึ่งเมืองที่เราจะไปเก็บก็คือเมืองโออาไรนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าร้อนของญี่ปุ่นอากาศจะร้อนมากๆ ทำให้น้ำทะเลระเหยกลายเป็นไอ เกิดเป็นหมอกอย่างที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ แอดมินคือตื่นเต้นมากๆเลย เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เคยเรียนแค่ในหนังสือนะคะ แต่วันนี้แอดมินได้มาสัมผัสบรรยากาศก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็อุณหภูมิก็ลดลงเหลือแค่ 26 องศานะคะ จากที่เราเดินทางมาจากนาริตะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ 30 องศา คือร้อนมากๆ แต่พอมาบริเวณใกล้ทะเลนะคะ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงหาดที่เราจะมาเก็บหอยกันนะคะ ชื่อว่าหาดซันบริดจ์นะคะ อันนี้ก็คือป้ายนะคะที่บอกว่าจะเก็บหอยได้ขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็คือจะเก็บได้ตั้งแต่ขนาด 3 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ 1 คน 1 กิโลต่อวันนะคะ แล้วก็บอกว่าค่าที่จะใช้เก็บเนี่ยมีความยาวความกว้างเท่าไหร่นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นป้ายบอกว่าสามารถเก็บหอยได้คือจากไหนจนถึงจากจุดไหนไปจุดไหนนะคะ
น้ำทะเลกำลังลงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บหอยกัน หอยเยอะมากเลยนะคะ วิธีการเก็บก็คือว่า โอ้ย เยอะมากๆเลย วิธีการเก็บก็คือใช้เท้านะคะ ดุนทราย แล้วก็เขาจะขึ้นมาเองนะคะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอะ ดูค่ะ ใช้เท้าดุนๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาเอง เดี๋ยวพอน้ำทะเลลงเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็เก็บเอา ดุนทรายแบบเนี้ย ถูไปกับทราย ใช้เท้าถูไปกับทรายนะคะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาหอยเยอะมาก หอยเยอะค่ะ มาไม่ถึง 30 นาทีก็ได้แล้วกิโล หอยขึ้นมาเยอะมาก หอยเยอะจริงๆ 楽しい ดูค่ะ เดี๋ยว ทำให้ดูก่อนนะคะ ก่อนจะเก็บ ใช้เท้าดุนแบบนี้ ดุนทรายไปเลย ต้องมาช่วงที่น้ำลงนะคะ น้ำทะเลลง เดี๋ยวรอดูหอยขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้ว เยอะมาก เราก็เลือกเอานะคะ ไซส์แบบว่า3 เซนประมาณนี้นะคะ เยอะมากๆเลย แต่ต้องรีบเก็บนะคะ เพราะว่าเขาจะมุดลงน้ำเร็วมาก เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้เท้าเกี่ยๆแค่นี้ หอยก็ขึ้นมาเพียบเลยดูดิ ใช้เท้าเกี่ยไปค่ะ เกี่ยไปแบบนี้ หอยก็ขึ้นมาเพียบเลย สนุกมากเลยค่ะ หอยเยอะแล้วก็หอยใหญ่ด้วยนะคะ หอยใหญ่มาก เดี๋ยวรอให้น้ำทะเลไป ดูค่ะ ขึ้นมาเพียบเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย น้ำทะเลก็มา เก็บแบบนี้ค่ะ สนุกมาก เลือกเอาแค่ลูกใหญ่ๆนะคะ ลูกเล็กเราก็ปล่อยไป เนี่ย ลูกประมาณ3 นิ้วเนี่ยค่ะ กำลังอร่อย มาแป๊บเดียว ได้ตั้งเยอะแล้วค่ะนี่ ดูของคุณสามีค่ะ มาแป๊บเดียวเอง หอยเยอะมากๆ คนก็เยอะนะคะ แต่ว่าหอยเยอะกว่าคนนะคะ เอาจริงๆ วันนี้อากาศครึ้มด้วย อากาศไม่ร้อนนะคะ เย็นสบาย ขึ้นมาอีกแล้ว นี่ได้อีกแล้ว หอยเยอะมาก ไม่ต้องไปลงไปลึกเลยเนี่ย เพราะว่าน้ำทะเลมาลงแล้วนะคะ เท้าดุนทรายขึ้นมาอย่างเงี้ย หอยก็ขึ้นมาละ ไม่จำเป็นต้องลงไปลึกเลย หาหอยที่นี่หอยเยอะมาก เนี่ย คือในพื้นทรายมีแต่หอยค่ะทุกคน ดูค่ะมันขึ้นมา เก็บง่ายมาก นะคะ ขึ้นมาเพียบเลยมีแต่หอย เราก็เลือกเอาไซส์ที่มันใหญ่ๆ มีแต่หอยทั้งนั้นเลยค่ะ สนุกมาก แต่ต้องรีบเก็บนะเขาจะลงไวมาก ลงทรายมุดทรายไว โอ้ได้ดูโอ้ยที่เปลือก เด็กๆก็เก็บกันสนุกเลยค่ะ อย่างเงี้ย